ครับผม ผมก็จะมาทำการตัดกล้วยนะครับ วันนี้ก็คือผมจะตัดตรงส่วนของกล้วยตัวนี้เป็นกล้วยไข่ แล้วก็ตัวโน้น เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะเก็บ เอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับ จะตัดออกมาสักประมาณสัก2หวีนะครับ เพื่อจะเก็บเอาไว้ครับไม่ให้มันสุกพร้อมกัน เพราะถ้าสุกพร้อมกันเนี่ยเวลาเรารับประทานแค่ในบ้านเนี่ย 2-3 คนเนี่ยจะทานไม่หมดทานไม่ทันมันก็จะเน่าเสีย ผมก็จะมีวิธีในการตัดก็คือตัด ตรงส่วนของหวีบนก่อนนะครับ ตัดส่วนของหวีบนเอาไปก่อนเอาไปบ่มก่อน ก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน2วัน ส่วนที่อยู่ คาอยู่ ในเครือเนี่ยก็เก็บเอาไว้ หมดเมื่อไหร่ก็ค่อยมาตัดอีกที เป็นวิธีการที่สามารถที่จะทำให้เรารับประทานได้โดยที่ไม่มีกล้วยที่เหลือทิ้งนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะจัดการเลยนะครับ ใช้ถังนะครับขึ้นมาเนี่ยครับสองหวีนี้น่าจะ ได้แล้วครับจะใหญ่ที่สุดนะครับหวีที่ตรงโคนมันเนี่ยครับผมส่วนปลายนี้เราจะลดหลั่นกันออกไปนะครับ ตรงนี้ ผมเล่นตัวนี้ก่อนเลยนะครับผม โอเคขอพักก่อนนะครับพักกล้องก่อนสำหรับกล้วยไข่ก็ผมต้องการแค่นี้ครับ แค่นี้ก่อน ตัดมาแล้วนะครับต้องการแค่นี้ เดี๋ยวก็ไปตัดตรงส่วนของกล้วยหอมทองต่อเนี่ยครับไว้แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวก็ไปตัดส่วนนี้ เอาสัก2หวีเหมือนกัน โอเคครับขึ้นมาแล้วนะครับผม แต่ดูแล้วตรงนี้น่าจะเอาสักหวีนึงก่อนก็ได้ครับ กลัวจะกินไม่ทัน นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดเลย เอาสักหวีก่อน เอาสักหวีนึงก่อนดีกว่า เพราะว่าดูแล้วรู้สึกว่า หวีล่างถัดลงมายังไม่แก่สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวกลัวไปเอาไปบ่มแล้วจะไม่สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาสักเครือนก่อนนะครับผม นี่สวยงามครับผม นี่ก็ทาน คนเดียวก็น่าจะไม่หมดครับแต่ว่าพอดีบ้านผมมีอยู่ 3-4 คน ก็ทยอยกันกินนะครับ ที่เหลือนะครับ ก็เก็บเอาไว้อยู่บนต้นเนี่ยแหละครับ ปลอดภัยโอเคที่สุดแล้ว ไม่เสียโอเคสำหรับวันนี้ก็โอเคเลย ได้ อย่างละหวี2หวี นะครับ กล้วยไข่ก็นี่มันเป็นหวีที่ ยังไงไม่รู้ติดแค่3ลูก4ลูก โอเคเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีต้นกล้วยเอาไว้รับประทานแต่ จะ ส่วนใหญ่จะรับประทานไม่หมดนะครับ ใช้วิธีนี้ดูนะครับ โอเคสวัสดีครับ